ฝันได้สามตัวสองตัว แปลออกมาแล้ววันมาคัดใส่เลขสูตร ตรงกับเลขสูตรเป๊ะเลยตื่นกันมากก็ ตู้สโนใส่ก็นะก็เลยว่าจังซี่พอเฒ่าหันปั๊บเลยเฒ่าหันปั๊บเลยเนาะโอ้ ใกล้อยู่ว่ะเกือบมันถือค้อนตรงมื้อเช้านี้ มั่นใจแห้งมากคักครับ สามตัว
ครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
แอดกาครับผม
ครับ
แอดก้า
วันนี้จะมีแนวทางแบบไหนเนาะมาให้พี่น้อง
แบบ เฮี้ยนเฮี้ยนร้อนร้อนๆเลยครับไปเอามาสดสดๆใหม่ๆ
คือว่าย่านแต่เนาะบาดนี้
ครับ
เฮียนเฮียนร้อนร้อน
แบบ ทุบ ทุบไอ้ประตู ทุบไอ้สังกะสีใส่เลยครับมื้อคืนนี้ไปเอามาใหม่ๆ
โอ้บ่ย่านบ่ครับ
สดๆฮ้อน
บ่ย่านบ่
ๆย่านก็ต้องไปเอาเพราะว่าไอ้ เจ้าของที่ว่าเพิ่นเสียชีวิตไปนะเพิ่นมักแนวทางเพิ่นเฮ็ดสูตรก็แม่นซื้อเลขก็แม่น
อ๋อ
ก็เลยพาอาจารย์ไปเอา
มักเลข
ไปนั่งเอาถามเอาได้มาเป็นโตเลยครับ
ครับ
ตั้งบัดนี้ ผมได้มาแล้วบัดผมก็เลยฝัน ฝันแล้วผมก็ คัดใส่กับสูตรมันก็เลย ตำตึมรวดว่าจิตูดสนุดเมียใส่เลยอย่างว่างวดนี้
โอ้
<laughs> พ่อเฒ่าแนมหนาเลยมื้อเช้าเด้อ
จุดสนดซะเลยตัวนี้
พ่อเฒ่าแนมเบิ่งหนาเลยเฮ็ดออกมาแล้วมันตรงกัน โอ้ยตรงกันคักบัดนี้ตัวเดียวผมก็ดึกสโนดใส่เท่านั้นแล้วพ่อเฒ่าแนมหนาแม่นเลย
ขายหน้าซื้อบ่
ครับ
สูตรโฉนดใส่
เอาสโนดใส่เลย
ตูดโฉนดที่
ความมันตรงกันไหมครับ
อันว่าไปเอานี่มันเป็นเลขจังใดก็เลขกัน
จะเป็นอาจารย์เพิ่นนั่งเอากับผีครับ
อืม
นั่งอยู่หม่องที่ว่าเพิ่นเสียชีวิตก็อยู่ในกุฏิ ครับ มันจะเป็นสองชุดเนาะชุดหนึ่งได้มาจาก เด็กนั่ง ครับ แล้วก็ชุดหนึ่งผมฝันแล้วมาใส่กับสูตรก็เลยตรงกัน
เอานี่ของไผ
ก็เลยสิจัดเอา ชุดเดียวเลยครับผม เอาสำหรับ ที่ผมได้มาที่ว่าไปเอาเมื่อคืนนี่ นะครับ สดๆใหม่ๆเลยเมื่อคืนนี้ยังร้อนๆอุ่นๆอยู่ ได้มา อาจารย์ที่ว่าเพิ่นได้มาก็คือ930 กับ
930
930ลงทุน
95ครับ
930กับ 95
9565 ครับผม FC
9565
ครับผม FC ก็เลยว่าหกตัวเด้เพิ่นว่าจั่งซี้บ่แม่นเพิ่นสิให้รางวัลที่หนึ่งบ่เพิ่นเลยว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยคอมเมนต์เข้ามาเป็น 930659
รางวัลที่หนึ่ง
ครับผม ว่ามันมาสี่ตัว เริ่มแรกเพิ่นเห็นเลขเก้ามาก่อน ครับเลขเก้า เพิ่นจะยกมือเริ่มแรกเพิ่นยกมือเก้านิ้ว มานี่สามมาเพิ่นเขียนให้จั่งซี้สาม ตัวที่30ครับ
ได้แล้วจ้ะ
อันนี้ตัวสี่ตัวหาเพิ่นก็บอกเป็นตัวเลยครับ เขียนให้เพิ่นยกเหมือนคล้ายๆว่าใบให้ ครับ
อืม
จะ ตัวที่ว่าเพิ่นเน้นให้ก็คือ930 กับ6595ครับ
ค่ะ
บัดนี้หลังจากผมไปเอามาแล้วผมก็เลยฝัน เมื่อคืนนี่ เลขฝันบ่คักก็เลยลองเอามาคัดใส่เลขสูตรเพราะว่างวดก่อนนี่ฝันกับสูตรบ่เข้ากัน ได้แต่8ตัวเดียว เลขสูตรงวดที่แล้ว8ตัวเดียวจักสิเอาตัวใดใส่เจ้าของฝันได้ตัวอื่น
ค่ะ
มานี่ก็เลย ฝันแล้วกับได้มาใส่กับสูตรมันก็ได้เข้ากัน วันนี้ใส่ตัวเดียวเลยจำกามแขนๆเลยวันนี้ <laughs> เอาอีกคือเก่าละ
ตัวได้เลขก้าเลขสุดค่ะ
นะครับ เลขของผมก็คือ639ครับ639นี่3ตัว
ค่ะ
ยิ่งตัวตรงนักเลยครับผม เพราะ6นี่น่าอยู่ลอยเลยครับผม แล้วก็39 93ก็ค่อยกลับเอา ครับแต่ตัวที่ว่าผมหยิบตู้โสนดนี่ก็คือ34 กัน30
อืม ค่ะ
ครับ นั่นแหละชุดเดียวกำลังหาซื้ออยู่ตอนนี้34 <laughs> หามาจากนู้นไปจอดด้วย ที่ออกมาจาก ยังก็ ออกมาจากพี่บุญรักษ์
ค่ะ
เริ่มแรกออกมาขั้นที่2มาถึงสุดท้ายหมู่ นำหาลอตเตอรี่334ครับ
อืม
ถ้าจะเบิ่งดีๆมันก็จะมี30ก็จะไปตรงกับเลข ที่ว่าอาจารย์เพิ่นนั่งเอากับผี
ค่ะ
นะครับมันก็มีเก้ามี3มี0คือกัน ครับผมก็เลยไปฝันมันเกี่ยวพันกับ เห็นไอ้ผู้หญิงถือไอ้พญานาคมาให้พญานาค3เศียร
อืม
อยู่ในน้ำ
ค่ะ
ผมก็เลยตีเอา ตีเป็น30 39แล้วก็43ว่าผู้หญิงถือนี่ต้องเป็น4 4 3อยู่แล้ว แล้วผู้ใดจะเอาพญานาคเป็น7ก็ เอาใส่ได้ แต่ผมตีเอา2ตัวก่อน แต่639นี่ก็อยู่ในนั้นแหละครับ อยู่ในความฝัน ครับ
639
แม่นครับ
เป็นตัดเอา
639
639 930
639 34กัน30ครับเน้น34ครับ
อันนี้ก็ได้ตัด
กัน30
กัน30ครับเน้น34อันนี้สูตรเอสกา วิ่ง3ตัวเดียวนะครับงวดก้อนนี้8 ล้านเปอร์เซ็นต์ บ่ให้เมียคันบ่ถึงมาเตะอ้ายโลดเลยว่าจังซี่ล่ะแปลว่าบ่ได้เตะงวดก่อน
บ่ได้เตะจักเที่ย
แม่นบ่ได้เตะครับ
เกือบไปแล้ว
เกือบได้เตะงวดนั้นก็คือกันว่า ขายทองเมีย ขนมไทยบ่ได้ไปได้ขนมลาวโอ้บ่ได้เตะอีกเลยว่า <laughs> ยังได้ไทยคืน
ได้กินตำลาว
งวดนี้ล่ะตู้สนุด วันนี้ สิได้ซ้ำใดเท่านั้นนะงวดนี้ พอ
34เน้น
มักคัก43ครับ43 34
งวดนี้เห็นบ่
ครับติด3เอาเลยครับผมติด3นี่3ตัวเดียวผู้ใดอยากออกกำลังกายใส่3ตัวเดียวเลย
ได้สามตัวเดียวออกกำลังกาย
3 ตัวเดียว งวดก่อนได้8บน งวดนี้3บ่ทันได้เบิ่งคักอยู่ว่าสิมาบนหรือมาล่าง
เขียนแน่เบล
เห็นบ่ได้
เอา
แนวทางสามตัวแอด
เขียน
พิมพ์แล้ว
การ์มักตัวใดมากที่สุดครับ
สามตัว ผมมักตัวที่ผมฝันได้
ลืม
ว่าไปเอาเลขมาแล้วมาผมมาฝัน
ครับ
ครับ639ครับ
สำหรับคนทุนน้อยนะครับ
เพราะว่าชุดนั่งเอานี่
639 วง
639
เป็นของอาจารย์ครับ อาจารย์สามารถ เพิ่นนั่งเอา อันนี้เอามาแบ่งปันให้ครับ FC ที่มักสายร้อนๆเพิ่นว่ามองได้เฮียนบอกเพิ่นลอยเพิ่นสิพาไปนั่งเอาเพิ่นว่า ครับเพิ่นมักนั่งเอาเจ็ดป่าช้าที่ว่าดังๆกันกับเพิ่นนะครับ
อ่ะ เอาโชว์ตัวเลขหน่อยค่ะ
ครับ
โชว์เลย
โชว์เลย
เขียนแล้วพิมพ์แล้ว
พิมพ์แล้วนะครับ ลงพิมพ์แล้ว
อธิบายพร้อมอันเลขอันใดแน่เนาะเดี๋ยวพี่น้อง
เอาเทละมุมนะครับผม
FC จังสิงง ครับ
เอาทางนี้ก่อน อันนี้คือเลขนั่งเอาก็คืออาจารย์สามารถเป็นคนไปนั่งเอาอยู่กุฏิ พระที่ว่าเพิ่นมรณภาพ เพิ่นเป็นคนที่มักแนวทางเพิ่นมักเฮ็ดเลขสูตรเฮ็ดคำนวณ แม่นครับผมแต่เพิ่นบ่ทันได้เสียชีวิต วันนี้ก็เลยว่าอุ้ยคันเพิ่นมักเขาก็ไปขอเอาตัวก็เลยพากันบุกป่าฝ่าดงไปเอา กุฏิก็อยู่ติดกับเบ้าติดกับป่าช้า ไปนั่งเอามาได้930กับ65 6569ด้วยครับ6569อยู่ในนี่แหละตัดเอาเนาะครับเนาะ
ตัดเอา
ตัดเอาแล้วบานนี้ผมกลับมาผมฝันได้639แล้วก็นี่แหละแปลออกมาก็จะมี39 30 34บ่คักใจก็เลย เฮ็ดสูตรใส่ ได้สามตัวเดียวก็ได้จับใส่เลยว่าทีนี้ มักคักงวดนี้ จนพ่อเฒ่าแนมหนาน้องผู้สาวตื่นขึ้นมาเฮ็ดสูตรแล้วว่างเปะโอ้ยตูดสนโดดใส่เลยก็เลยว่าจังซี่ล่ะพ่อเฒ่าหันหน้าปั๊บเลย
ตรงกันพอดีบอกครับ
ครับ
ตูดโฉนดใส่ตัวนี้
แคปหน้าจอนะคะ FC สำหรับท่านไหน
สูตรโฉนดใส่เลย
เดี๋ยวนะคะ
ที่เข้า
เดี๋ยว
ตัวนี้
มานะคะ ตรงนี้พี่น้องที่เพิ่
รอมุมนี้ก่อน
ตัววงกลมตัว
นบอกว่าตู้โฉนดใส่
เน้น
เพราะว่า
เลย
โดนๆมันจะชนกับเลขสูตร
639 กับ 34
แคป
ครับ
พี่น้องกล้องคนหลายเนาะนี่
โอ้
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ต้องหันไปเบิ้งหลายๆ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
มุมเนาะ
เอาอีกรอบนึง
จะเตะขากล่องกันด้วยครับ
เดี๋ยว รอเบิ้งอีกรอบหนึ่งเนาะ
930 659นะคะอันนี้เป็นเลขนั่ง
ครับเลขนั่ง
แล้วก็ส่วนเลขสูตรคำนวณ เป็นเลขสูตรแอดก้า
ครับผมตรงกับฝันครับผมก็เลยมั่นใจ
6 639 39 34แล้วก็30นะคะ มี2ชุด มือนี่
ผู้ใดมักวิ่งมักแล่นออกกำลังกายกับสามตัวเดียว
3มาแน่
สามตัวเดียว วันนี้น่าจะอยู่บนคือเก่าครับสาม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม